สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ ท่านผู้ฟังเคยได้ยินประโยคคลาสสิกอันหนึ่งไหมฮะ ที่ปัจจุบันนี้ก็ยังได้ยินคนพูดถึงเสมอนะครับ ก็คือเราเสียพนักงานที่มีผลงานดีไป แต่ได้หัวหน้างานที่แย่ๆ บริหารจัดการงานแล้วก็ลูกน้องไม่เป็นเข้ามาแทน ประโยคนี้มักจะถูกพูดเสมอเวลาที่เรามีความรู้สึกว่าเราเลื่อนตำแหน่งพนักงานคนเก่งขึ้นมาเป็นผู้จัดการหรือเป็นหัวหน้าก็ได้ แต่เขาไม่สามารถที่จะบริหารจัดการทั้งงานทั้งคนได้เลย หลายคนหลายองค์กรมักจะเกิดกรณีปัญหานี้เสมอนะครับ จนกระทั่งมีช่วงหนึ่งนะครับ ที่ปลายปีที่แล้วที่มีท่านผู้ฟังได้เขียนอีเมลมาถามนะครับว่า เคยได้ยินได้ฟังมาหลายตอนนะครับ ในพอดแคสต์ของผมว่าใน ก่อนที่เราจะเลื่อนตำแหน่ง ให้กับพนักงานมือดีให้ขึ้นไปเป็นผู้จัดการเนี่ยเราควรจะต้องมีการวางแผนพัฒนาเขาก่อนล่วงหน้า ให้เขาพร้อมที่จะขึ้นไปเป็นผู้จัดการที่ดีได้ คำถามก็คือต้องวางแผนอะไรบ้าง มันมีประเด็นอะไรบ้างที่ต้องเตรียมความพร้อมกันก่อนนะก็เลยหยิบยกเอาประเด็นวันนี้มาคุยกันนะครับ ว่าในปีนี้ถ้าสมมุติว่าท่านผู้ฟังต้องการที่จะ เลื่อนตำแหน่ง นะครับ พนักงานคนหนึ่งที่เป็น talent ของเราให้ขึ้นไปเป็นผู้จัดการเนี่ยอย่าลืมเราต้องเตรียมความพร้อมเขาก่อน มิฉะนั้นแล้วประโยคคลาสสิกเมื่อตอนต้นมันอาจจะเกิดขึ้นอีกก็ได้นะครับ ความพร้อมที่ต้องเตรียมมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ เรื่องแรกเลยคือคือเรื่องที่ใหญ่ที่สุดคือทักษะของ เอ่อทักษะในการบังคับบัญชานะหรือภาษาอังกฤษเขามักจะใช้คำว่า managerial skill หรือว่า supervisory skill ก็ได้นะครับ เรื่องนี้ต้องเตรียมความพร้อม เอ่อค่อนข้างเยอะนะฮะ ความพร้อมตรงนี้เตรียมยังไงวิธีที่ง่ายที่สุดที่เห็นบ่อยที่สุดก็คือส่งไปอบรมในเรื่องของทักษะการบังคับบัญชาที่ดี อย่างน้อยคนที่จะขึ้นไปเป็นผู้จัดการเนี่ยจะต้องรับรู้แล้วว่าวิธีคิดวิธีการทำงานจะต้องเปลี่ยนไป จากเดิมเป็นผู้รับคำสั่งลงมือปฏิบัติ แต่พอขึ้นไปเป็นผู้จัดการแล้วเขาจะต้องเป็นคนที่สามารถมอบหมายงาน สั่งการควบคุมงานได้ รวมถึงการวางแผนนะครับ สิ่งเหล่านี้จะต้องมีการเรียนรู้นะครับ คือไม่ใช่อยู่ดีวันดีคืนดีเลื่อนเขาขึ้นเป็นผู้จัดการ แล้วก็ไปหวังว่าเขาจะไปเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ในอนาคต ซึ่งอาจจะไม่ทัน เพราะว่าผู้บริหารบางคนพอพนักงานเลื่อนขึ้นไปปั๊บเนี่ย เขาก็สั่งการทันทีเหมือนกันว่า อ่า manager ครับ manager คนใหม่เนี่ยนะฮะ วางแผนในนี้ให้หน่อย ควบคุมนะ มีลูกน้องโยนไปให้บริหารจัดการต่อเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้เตรียมความพร้อมเรื่องนี้มาเนี่ย ค่อนข้างจะยากนะครับ ในการที่จะไปเรียนรู้ตอนนั้นแล้วก็คาดหวังผลงานที่ดีจากเขาในตอนนั้นเช่นกัน ประเด็นก็คือการอบรมแค่การอบรมเนี่ยพอหรือเปล่า อย่างน้อยก็ได้ความรู้ติดมานะถ้าส่งพนักงานไปอบรมเรื่องทักษะการบังคับบัญชา แต่พอกลับมาแล้วท่านที่เป็นหัวหน้าของพนักงานคนนี้ที่เรากำลังจะเล็งให้เขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปอ่ะ คงต้องมอบหมายงาน อย่างน้อยก็ให้เขาดูแลทีมเล็กๆนะฮะอาจจะมีโครงการบางอย่างที่ช่วยดูแลทีมคนนี้เป็นรุ่นน้องในทีมก็ได้ เขาเป็นรุ่นพี่ถูกไหมฮะเราก็สามารถให้เขาเป็นหัวหน้าโครงการอันเนี้ย บริหารจัดการในช่วง สองสาม เดือน เพื่ออะไรเพื่อให้เขาได้มีโอกาสพัฒนาทักษะที่เขาไปเรียนมา ว่าวางแผนยังไงแต่อย่าลืมว่าท่านเองถ้าในฐานะที่เป็นหัวหน้าของเขาอะครับคงต้องมีการมอบหมายงาน แล้วก็ดูว่างานที่มอบหมายเนี่ยให้โอกาสในการที่เขาจะพัฒนาทักษะในการบังคับบัญชามากน้อยแค่ไหน สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวัน ดังนั้นอย่าลืมหาโอกาสในการที่ทำให้เขาได้เรียนรู้เรื่องของทักษะในการบังคับบัญชานะครับ ตัวที่สองที่สำคัญต้องเตรียมความพร้อมอย่างหนักทีเดียวคือเรื่องของการสื่อความ คนที่จะขึ้นไปเป็น manager ต่อเนื่องไปสู่ leader ที่ดีเนี่ยทักษะที่ขาดไม่ได้เลยคือเรื่องของการสื่อสารหรือการสื่อความนี่แหละฮะ communication เนี่ยเพราะว่าผู้นำหรือผู้จัดการที่ดีต้องสื่อสารกับลูกน้องรู้เรื่อง ต้องคุยเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายให้ได้ คือไม่ใช่ทำเรื่องง่ายให้มันกลายเป็นเรื่องยากไปซะ ดูแล้วมันเท่ดีคงแบบนี้คงไม่ใช่เป็นผู้จัดการหรือเป็น leader ที่ดีนะครับ ดังนั้นเด็กบางคนเขาเก่งเรื่องงานจริงๆ แต่เขาไม่เคยถูกพัฒนาเรื่องการสื่อสารเลย นะดังนั้นตรงนี้ก่อนที่จะขึ้นไปเป็นหัวหน้าเขาคงต้องเรียนรู้ว่าวิธีการสื่อสารมันมีอะไรบ้างไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียว คือบางคนไม่ได้ถูกส่งไปอบรมไม่ได้ให้ความรู้เรื่องนี้นะครับเขาก็เข้าใจผิดนะฮะว่าการสื่อสารที่ดีระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องคือหัวหน้าต้องพูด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 นะลูกน้องฟังอย่างเดียว ในทางปฏิบัติจริงๆมันไม่ใช่ไงฮะการสื่อสารมันมีตั้งแต่การพูดถูกไหมฮะการฟัง แล้วก็การจับในแง่ของสัญญาณบางอย่างหรือภาษากายของลูกน้อง สิ่งเหล่านี้มันเป็นองค์ประกอบสำคัญของการสื่อสารที่ดีทั้งสิ้น ดังนั้นก่อนที่เราจะเลื่อนขึ้นไป ผมมองว่าประเด็นที่สองอ่ะคือเรื่องของการพัฒนาทักษะในการสื่อความในการสื่อสาร ให้เขาเรียนรู้สิ่งเหล่านี้แล้วให้โอกาสเขาสื่อสารในระหว่างก่อนที่จะเลื่อนขึ้นไป แล้วเราก็ประเมินดูได้ว่าโอเค ช่วงนี้เขาพูดจารู้เรื่องมากขึ้นไหมเป็นต้นนะครับ อันนี้คือตัวที่สองนะครับ ตัวที่สามคือเขาต้องเข้าใจลูกน้องละ ดังนั้นเขาต้องมีทักษะในการสร้างแรงจูงใจ เพราะอนาคตเขาต้องมีลูกทีมที่ต้องบริหารจัดการ การที่พนักงานลูกทีมเขาจะทำงานได้ดีไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่ทักษะตรงนี้ด้วย เขาเข้ามาแล้วเขาสร้างแรงจูงใจที่ดีให้กับทีมงานได้ไหม ท่านผู้ฟังคงเคยเห็นนะฮะหัวหน้าบางคนมาดำรงตำแหน่งวันแรกลูกน้องก็แตกกระจายนะครับไม่สามารถจะเอาลูกน้องอยู่ได้เลยด้วยพฤติกรรมบางอย่างนะด้วย วิธีคิดวิธีพูดบางอย่างเนี่ยบางทีมันส่งในเรื่องของไปทำลายแรงจูงใจของลูกทีมได้ทันทีนะครับ ดังนั้นในการสร้างแรงจูงใจเนี่ยเตรียมความพร้อมเขาไว้ก่อนนะให้เขาเรียนรู้ว่าคนเรามี แนวโน้มที่จะสร้างพฤติกรรมอย่างไร มีความต้องการที่แตกต่างกันอย่างไร จะบริหารคนใช้วิธีเดียวในการสร้างแรงจูงใจไม่ได้ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องปูพื้นไว้ก่อน เพื่อเวลาเขาเจอลูกน้องจริงๆที่มีความต่างกัน เขาจะได้รับมือได้ถูกต้องด้วย แม้ว่าในช่วงต้นในการเป็นผู้จัดการมือใหม่อาจจะแบบติดๆขัดๆอยู่บ้าง แต่ว่าอย่างน้อยก็มีองค์ความรู้บางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเรียนรู้มาแล้วนะ เขาต้องเอาสิ่งเหล่านี้ไปใช้จริงนะ นี่คือเรื่องของทักษะในการสร้างแรงจูงใจนะครับ ตัวที่สามที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ ตัวที่สี่ซึ่งในยุคนี้เรามองว่ามันต่อเนื่องมาจาก communication นะครับ คือเรื่องของทักษะการสอนงาน เรามองว่า manager ทุกคนต้องเป็นโค้ช หลายองค์กรมีนโยบายชัดเจนนะครับ ว่าคนที่เป็นหัวหน้า คนที่เป็น manager แม้กระทั่ง leader เนี่ย จะต้องโค้ชลูกน้องเป็น ดังนั้นการโค้ชเนี่ยมันไม่ใช่แค่เพียงให้ลูกน้องมานั่ง แล้วเราก็สอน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 พูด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  ไม่ได้ มันไม่เป็นอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ เราคงต้องมีทักษะเรียนรู้คนนี้เขาเรียนรู้ได้ไวได้ช้าแค่ไหน ปรับเปลี่ยนเทคนิคในการโค้ชให้สอดคล้อง สอนยังไงให้พนักงานรู้เรื่อง บางคนพูดไปสิบรอบไม่เคยรู้เรื่องเลย เอ๊ะ เรามีเทคนิคการสอนที่ต้องดัดแปลงหรือเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า เพื่อทำให้คนคนนี้เขาเข้าใจแล้วก็รู้เรื่องมากขึ้น นี่คือทักษะในการโคชชิ่งหรือสอนงานที่ขาดไม่ได้เช่นกัน เราอาจจะต้องเตรียมความพร้อมก่อน เพราะว่าเนื่องจากเขาเป็นพนักงานมือดีนะครับ พอเขาขึ้นไปเป็นผู้จัดการ เขาคงต้องมีลูกน้องที่เขาต้องแนะนำสอนงาน ดังนั้นตรงนี้ต้องปูพื้นไว้ก่อน แต่ทักษะการสอนงานอาจจะไม่จำเป็นต้องสอนเก่งก่อน ถึงจะเลื่อนเขาเป็นผู้จัดการนะครับ ให้เขาเรียนรู้เป็นพื้นฐานไว้ก่อน ว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เขาต้องเจอในอนาคตนะ เขาจะได้ไม่ต้องตกใจ ตัวสุดท้ายที่ขาดไม่ได้อีกตัวหนึ่งก็คือทักษะในการตัดสินใจ ที่ภาษาอังกฤษเขามักจะใช้คำว่า decision making นะครับ คนที่เป็นผู้จัดการต้องตัดสินใจ ต้องฟันธงได้ ลูกน้องพูดมาอย่างนั้นนะฮะ ลูกพี่พูดมาอย่างนี้ เพื่อนพูดมาอย่างนั้น แล้วเราจะตัดสินใจอย่างไร คือบางครั้งเนี่ย คนเป็นผู้จัดการบางคนมือใหม่ไม่กล้าฟันธง ไม่กล้าตัดสินใจ ซึ่งสุดท้ายทีมงานหรือลูกน้องเขาก็รออยู่นะฮะ ว่านายจะเอายังไง จะให้หันซ้ายหันขวา จะตัดสินใจกับเรื่องเหล่านี้อย่างไร ถ้านายไม่ฟันธงมาเขาก็ทำงานไม่ได้ ดังนั้นถ้าผู้จัดการคนไหนตัดสินใจช้าหรือไม่กล้าตัดสินใจเนี่ย มักจะเห็นชัดเจนนะครับว่างานมีปัญหาตามมาค่อนข้างเยอะทีเดียว เพราะว่าเราไม่รู้ทิศทาง ลูกน้องไม่รู้ทิศทางที่ควรจะไป ดังนั้นทักษะตรงนี้พัฒนาได้นะครับ อย่างน้อยก็ไปอบรมเรื่อง decision making ให้เขารู้ว่าก่อนจะตัดสินใจเขาต้องรวบรวมข้อมูลอะไร ถ้าเป็นบางเรื่องเรื่องด่วนเรื่องที่มีความสำคัญ critical เขาควรจะใช้ทักษะในการตัดสินใจในรูปแบบไหน เพื่อให้เป็นองค์ประกอบก่อนที่เขาจะเลื่อนตำแหน่งขึ้นไป นี่คือ ห้า ตัวหลักนะที่ผมมองว่าควรจะปูพื้นฐานให้กับพนักงานคนเก่ง ทาเลนต์ของเราอะครับ ก่อนที่จะเลื่อนเขาขึ้นไปเป็นผู้จัดการที่ดีนะลองมาสรุปกันนะครับ ห้า ตัวนี้มีอะไรบ้าง หนึ่ง ทักษะในการบังคับบัญชา สอง ทักษะการสื่อความ สาม ทักษะในการสร้างแรงจูงใจให้ทีมงาน สี่ ทักษะการสอนงาน แล้วก็ ห้า คือทักษะในการตัดสินใจ ท่านผู้ฟังลองหยิบยกไปประกอบกับ managerial competency ของท่านก็ได้ ถ้ามีอยู่ในองค์กรนะครับ แล้วเราก็วางเป็นคล้ายๆหลักสูตร หรือเป็น กลุ่มทักษะความรู้ที่จะต้องได้รับการปูพื้นก่อนที่จะเลื่อนตำแหน่งขึ้นไป คือใครที่ได้รับการเสนอชื่อไปแต่ยังไม่เคยปู ห้า ตัวเนี้ย เราอาจจะบอกว่าต้องขอเลื่อนไปก่อนนะ เพราะว่าแปลว่าคุณอาจจะยังไม่พร้อมนะ เป็นต้นนะครับ มันก็จะสามารถเป็นเกณฑ์หนึ่งในการตัดสินใจที่จะเลื่อนตำแหน่ง แล้วก็เป็นเกณฑ์ที่หัวหน้างานจะต้องวางแผนพัฒนาพนักงานเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนล่วงหน้า ก่อนที่จะมีการเสนอชื่อเลื่อนตำแหน่งนั่นเอง ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ